โอเคสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja STORM 4 ครับ วันนี้เป็นตัวที่เรา ได้เล็งกันไว้แล้ว เยี่ยม ตัวนั้นจะเป็นใคร มีใครรู้ไหม ระดับโจนินครับโอ้โห6ตัว นะ วันก่อนโอ้โห หนักเทนมาริกับเทรนใช่ไหมเทนมาริแล้วก็ใครวะที่มันปาไกลๆอ่ะโอ้โหยังเหนื่อย ตัวสุดท้ายละ อุซึมากิ นารูโตะแบบ3คน ว้าว ว้าวกระสุนกงจักรกระสุนกงจักรต่อเนื่องมหาศาล มหาศาลเลยแหละเขาบอกไว้อย่างนี้ มาถึงก็การะเลยเหรอ โอ้ย มาการะเฮ้ยซับ มาการะ เฮ้ยซับ มาเลยเตะต่อยเนี่ยขอให้บอกว่า เออหลบไม่ทัน โดนการะผนึกปีระมิด ไม่เป็นไรเราเพื่อนกัน จิบจิบ กระสุนกงจักรต่อเนื่องเป็นไง เป็นไงเฮ้ยซับปุ๊บ ขอกำลังเสริมหน่อยโอ้โห นารูโตะกำลังเสริม ป้องกัน ไม่โดนจ้า นี่เฮ้ยถอยหลัง หลบ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น ตอนเด็กเหรอตอนเด็กเราก็มี ตอนเด็กเราก็มีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น นี่แน่กระถาแยกเงา กระถาแยกเงานารูโตะ กระถาแยกเงานารูโตะ กระถาแยกเงา มันเรียกว่าแยกเงาแยกล่างเอาแยกล่างมา เดี๋ยวก่อนใจเย็นขอกำลังเสริมด่วน นี่แน่ สู้ระดับจูนินจะยากหน่อยครับยังเราจะรอแปลงร่างยักษ์ แปลงร่างใหญ่เลย นี่แน่ตอนเด็กผมก็เก่งนะครับตอนเด็กผมก็เก่งนะครับ ใจเย็นใจเย็น จับ จับ เฮ้ยหยุด ไม่โดนจ้า ไม่โดนจ้า ถ้าเป็นท่านี้ล่ะปั้นกระสุนของจักรโอ้โหตอนเด็กนี่แบบยังเหนื่อยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะผมกำลังจะรอท่าไม้ตายนี่ท่าไม้ตายได้แล้ว ท่าไม้ตายได้แล้วเดี๋ยวก่อน ขอกำลังเสริมสนับสนุนก่อนแปลงร่าง นี่ โอ้โห เพี้ยเพี้ย ลาก่อนการะ นี่ ถอย ไหนกระสุนกงจักรสัตว์หาง หนึ่งหาง เฮ้ยสุด เฮียเฮีย โหนานจังนานจัง อุ้ยแปลงร่างคืน กระสุนกงจักร เอาตอนเด็กมาเล่นเป็นไงล่ะ รู้สึกนารูโตะนี่แหละร่างเนี้ย มันไม่ธรรมดาถ้าไม้ตาย ไม่โดน ปั้นกระสุนกงจักรใส่เข้าไปครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ปั๊บปั๊บ มานี่เลยมานี่เลย โอ้โห เรากระสุนกงจักรทั้งหางทั้งเก้าหาง แวบ ฮึบ ฮึบ ฮึบต่อเนื่อง ต่อเนื่อง หาพลังก่อนหมด หาไม้ตาย เฮ้ยซึบ ดูเลือดดูเลือด ดูเลือดทุกคน ดูเลือดผมทุกคน ดูเลือดผมทุกคน ตีแน่นี่แน่ ดูเลือดผมครับ ดูเลือดผมครับโอ้โหเลือดเราเหลือน้อย เลือดมันจะคิดจากตาแรกมาเลยนะมันไม่เพิ่มให้ หาไม้ตาย โอ้ถ้าไม้ตายมันใกล้มากเลยอะ แวบแวบล็อกหลบได้ มานี่กาละตอนเด็กเหรอ ตอนเด็ก ตอนเด็กตอนเด็กมานี่เลยตอนเด็ก เราเคยสู้กันตอนเด็กอะ เราเคยสู้กันตอนเด็ก ปั้นกระสุนกงจักรใส่นี่แหละ หาไม้ตาย กระโดดถีบสไลเดอร์ เฮ้ยซุป ปาระเบิดปิงปอง เฮ้ยจ้ะ อ๋อเฮ้อหายตัวไม่ได้ละ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ชาร์จพลังหาไม้ตายสไลเดอร์ คิกอุซึมาคิ
5000連弾。
เตะจักรพรรดิเก้าหาง
一緒にいるって決めたんだ。
อันนี้มันเป็น cutscene ตอน
こんなところで終われるかよ。
movie นารูโตะ เรียบร้อยครับ นารูโตะมันเล่นง่าย เราเล่นบ่อยอยู่ พวกตัวเอก
弱えやつが火影だなんて
ตัวหลักๆทำไมแต่มันเป็นตรงเงี้ย
みんなから笑われちまうからな。
อะไรอะตั้งแต่มันเป็นตรงนี้อ่อนแอเลยสินะอะไรนะ ไม่ทันไม่ทัน เอาบีปะ การแปลงร่างของเรา โชเชโชเช โชเช นี่แน่ แยกเงาโอ้ฮือฮือ มาช่วยหน่อยสิ นี่นี่ เฮ้ย อะไร อะไร นี่แน่นี่แน่ หายตัวเก่ง ไป กระสุนกงจักร แล้วตัวนี้ทางไม่ตายเฮ้ย ไม่ติดเว้ย มาช่วยหน่อยสิมาช่วยช้าจังเลยนารูโตะ ขึ้นไปข้างบน ไม่ขึ้นเหรอต่อเนื่อง ต่อเนื่อง โอ้ยโอ้ย เฮ้ยหลบ กระสุนกงจักร รอดซะงั้น ป้องกันจับจับ จับไม่ได้ด้วย เฮ้ย ถอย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 เฮ้ยโดนไถถลายไถเถือก เฮ้ย มาบัดมวย บัดมวยลินจา แล้วงูออกมาจากผ้าคลุมแล้วทำให้ตกใจนะ <laughs> เล่นงู คาบุโตะเล่นงูเอาระเบิดไปเกณฑ์ นี่แน่กระสุนกงจักรต่อเนื่อง ทำไมผมกดไอ้นี่ไปไม่ได้วะหยุดนะ ฮึซึบเฮือ หยุดก่อนใจเย็น เฮ้ยกดท่าผิดได้ไปกดไปแล้วกดไปแล้วไม่เป็นไร กดแล้วก็กดไปเลย นี่แน่เรียกสัตว์หางมา คุรามะ คุรามะคุรามะคุรามะ ปีซึม แล้วนารูโตะล่ะหมดแล้วมันหมดเร็วมากเลยอ่ะอยากให้ท่ามอยู่นานๆนานๆ ท่ามันอยู่ไม่นานเลย ซึบ ต้องสู้กับร่างนี้สู้กับร่างนี้คาบุโตะเอาไปอีกตัวหนึ่งหมดแล้วเปลี่ยนร่างไม่ได้ละ เปลี่ยนร่างไม่ได้ละจับ จับ เอาไปคุรมะตบ เยี่ยม ยังกระสุนกงจักรกระสุนกงจักร ต่อเนื่อง อะไรครับ เฮ้ยจะทำไปตาย ไม่สำเร็จ นี่แน่นี่แน่ ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ทำไม้ตาย เรียบร้อยอุซึมากิ นารูโตะ ตอนเด็กๆ เป็นท่าของตอนเด็กๆของนารูโตะครับ อย่า ระเบิดพลังไม่นะ ไม่นะระเบิดพลังก่อนเราได้ยังไง ไม่นะเฮ้ย ไม่ เอาดาวตกมา ไม่งูฉก งูฉกฉัน นารูโตะโดนงูฉก เผลอไม่ได้เลย เผลอไม่ได้เลย เผลอไม่ไล่เลย นั่นแหละดีมาก ดูท่าของนารูโตะกระสุนกงจักรต่อเนื่องไงล่ะเอาไปต่อเนื่องกรุบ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  เล่นอย่างนี้ก็ชนะแล้วนะ กรุบกรุบกรุบ
さて、
เล่นง่ายไว้นะตัวเนี้ย
ラーメンでも食いに行くってばよ。
แค่ปล่อยกระสุนกงจักรต่อเนื่องปึ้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 งชนะแล้ว เราไม่เจอเทนมารีไงเทนมารีมันแพ้ซาสึเกะลองดูซาสึเกะร่างที่มัน ulti ใครยืนนิ่งๆอ่ะโดน ulti ของซาสึเกะตัวนั้นนะเรียบร้อยอ่ะ เพราะ ulti ของซาสึเกะมันขึ้นมาใต้ขาเลย ผมลองตอนตัดคลิปผมได้ไปดูแล้ว ฮึฮึ ตีแน่หมัดนารูโตะกระสุนกงจักรต่อเนื่อง กริ๊งกริ๊งกริ๊ง เข้ามาใกล้ๆอย่างนี้ เข้ามาใกล้ๆอย่างนี้ต่อเนื่องเข้าไปตีแน่มาเลยมาเลย ว่าไงว่าไงอ่ะตัวนี้อ่ะเอามาอีกหน่อย เฮ้ยซุป โทบิเหรอตีแน่กระสุนกงจักรไปเฮ้ยทำไมตัวมันใสวะ มันไปทำอะไรมา หรือว่าบั๊ก <laughs> เมื่อกี้บั๊กเหรอ หายตัวเก่งหายตัวเข้ามิติเก่งใช่ไหม ดูดิวึบวับวึบวับเลย ต่อเนื่องขึ้นไปข้างบน เฮ้ยหยุดไม่ ป่านนี้ขึ้นไปข้างบนใหม่ แค่นี้เหรอขึ้นแค่นี้เหรอ จับ ชาร์จ อย่าชาร์จนานอย่าชาร์จนาน อย่าชาร์จนานอุ้ยโดนท่าอะไรวะ เมื่อกี้โดนท่าอะไรไม่รู้ เตะลูกบอลใส่ เตะลูกบอลใส่ แย่แล้วเฮ้อ อูซึมากิตายเฉย โทบิตายเฉย เอาโตมา ตก ปัดเชิบเข้าตัว เข้าตัวไป อะไรอะไรเฮ้ยปั๊บปั๊บโป๊บปั๊บ กดอะไรนะที่มันจะหมุนตัวเขาเรียกว่าอะไรเวลาโดนเตะล้มแล้วมันจะรีบหมุนตัว พอไม่ได้เล่นนานก็จะลืมปุ่ม กระสุนกงจักรอัดดิน ชาร์จพลัง เฮ้ยผมอยากเห็นร่างนารูโตะตอนเด็ก ขอแปลงร่างก่อนนี่ผมอยากจะเป็นสัตว์หาง นี่ออร่าสัตว์หางเขาเรียกอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ ร่างอะไรนะ คุมตัวเขาเรียกว่าอะไรนะพังพรเรียกว่าอะไรวะ อาภรณ์ อาภรณ์สัตว์หาง อาภรณ์สัตว์หาง เฮ้ยอันติ ไป ชายสวมหน้ากากเจ้าโทบิ มันไม่ใช่โทบิหรือว่ามันคือไอ้นั่นนี่ว่า ไม่นะออกมาช่วยข้าหน่อย ออกมาช่วยข้าหน่อย งานอุซึมากิ อุซึมากินารูโตะโดนไฟไหม้ ไอ้เข้าใส่ที่อย่างนี้ ย้อนเตะกลับมา ถ้าไว้ตายพุ่งเข้ามาใส่อย่างนี้เรียบร้อย
ナルト2000連弾。
โอ้โห
自分の言葉は曲げねえ。
การไม่ทรยศต่อคำพูดของตัวเอง
それが俺の忍道だ。
นั่นคือวิธีลิจาของฉัน เปรง มันมี cutscene นะ cutscene อื่นมันก็มีแต่ผมไม่ได้เปลี่ยนเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าอุซึมากินารูโตะน่าแข็งแกร่งที่สุดแล้วอยู่แล้วฮ่าฮ่า
最強だってばよ。
แหมตอนเด็ก มันอมตะสุดแล้วนะ นารูโตะ พอมารุ่นลูกโบรุ่นลูกของนารูโตะแล้วมันดูแล้วมันไม่ค่อยสนุกไม่รู้ทำไม มันน่าจะเหมาะกับเด็กรุ่นใหม่อะ ผมรุ่นเก่าไงรุ่นเก่าก็ดูนารูโตะรุ่นเก่าแล้วมันก็สนุกไง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกือบโดนของซาสึเกะแล้วหยุดซาสึเกะแม่ง ulti เฉย ulti เก่ง นี่แน่ โอ้ยโอ้ยโดนยัน ป่ายันบ้างดีป่ายันบ้างดี กระสุนกงจักรต่อเนื่อง โอ้มันมีระยะนี่หว่า มีระยะนี่หว่าไฟไหม้ ฮึ อิทาจิสู้ยากสุดแล้ว สู้ยากสุดแล้วอิทาจิ เฮ้ยนั่นไงนั่นไง นั่นไง ดาบโทซึกะ โทซึกะเทนโช ไม่เอาไม่เอาฮึบ ฮึบ นี่แน่ นี่แน่ชนกันมา ชาร์จก่อนชาร์จก่อน แวบ มาสู้กัน อิทาจิ มาสู้กัน หายตัวเก่งจริงๆนะเรา นี่แน่ปาระเบิดกับหลัง โอ้ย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  โอ้ยเฮ้ยโดนจับ พลาดท่าจนได้ แปลงร่างดีกว่า มาร่างสัตว์หางมาสู้กัน เอาไป ฟาดด้วยลูกบอล สัตว์หาง นี่แน่ หัวเพี้ย หัวเพี้ย โอ้มองท่าไม่เห็นเลย มันยิงอะไรบ้างวะเนี่ยมองอะไรไม่รู้เรื่องเลย นี่แน่ เอาไป ดูร่างผมสิหมดแล้วร่างหมดแล้ว นารูโตะใจเย็น ใจเย็น นี่แน่ต่อเนื่องออกมาอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยอ่ะคอมโบ3คนครับผัดกัน ดูเลือดเราสิ ขาไม้ตาย ฮึบเรียบร้อย ซึบกี้ ท่านี้เหมือนตอนเด็กใช้แต่จะดูโหดเหี้ยมกว่า เรียบร้อย ถ้าเป็นตัวนี้ ท่าไม้ตายไม่โดนเลยตัวนี้ ท่าไม้ตายอีก ไม่โดนเว้ยเฮ้ย ไม่โดน บอลสถางจิ๋วไอ้บอลกระสุนกงจักรจิ๋ว ต้องโดนแล้วล่ะโอ้โหมันหายตัวเก่งเว้ยเฮ้ย ต้องโดนแล้วล่ะ อันติหลายรอบเลยเนี่ยไม่โดนสักรอบหนึ่งเลย รอมันพุ่งเข้ามาไหม เนี่ยรอมันพุ่งเข้ามา โดนแล้วครับ นี่โอ้โหคนละบะรวมร่างอะเป็นไง ว้าว ดูท่าเยี่ยมเกรียม สุดๆ เยี่ยมเกรียมสุดๆฮึบ ตายแล้วแค่เตะต่อยก็ตายแล้ว เอาโดน ตาม เก่งจังหลบเก่ง ไม่เอานะโดนแล้วโดนเกือบแล้วเกือบแล้ว เอาไปยืนทำอะไรยืนทำอะไรบอลสัตว์หาง เดี๋ยวกระจายสัตว์หางเรียบร้อยโดนโตะแวบไปต่อย สื่อตรงไม่ทรยศต่อคำพูดของตัวเองนั่นคือวิธีนินจาของฉันนะโอ้โหพระเอกสุดๆ ผมเหลือง มันก็มีม็อดนารูโตะให้โหลดมานะแต่ว่าผมไม่อยากโหลดเนี่ย เพราะว่าโหลดมามันเสี่ยง ต่อการเผื่อโดนสปายวแวร์ เลยไม่อยากเสี่ยงครับเดี๋ยวคอมพัง ผมไม่เสี่ยง กระถานารูโตะ กระสุนกงจักรต่อเนื่อง กี่ตัววะมันออกมาได้แค่นี้เหรอ1 2 3 4 4ตัว ออกมา4ตัวนะ4ร่าง มานี่ฮึซึบฮึซึบ เรียบร้อยชาร์จพลัง อันแน่อันแน่ ตบเข้าไปดีตบเข้าไปดี นารูโตะตอนเด็กอะลุกโอ้โหไฟไหม้ ชาร์จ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 วิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยเป็นไง โดนาโตะวิ่งเข้ามากระสุนกงจักรแบบง่ายดาย ตัวเก่งหายตัวเก่งโทบิโตะโอบิโตะอะไรโทบิโตะอะไรล่ะโอบิโตะ ไม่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 เอาฮือ ไม่นะ จะแปลงร่างมาทำไมนี่แน่แปลงร่างมาทำไม เฮ้ยตาม ไม่โดน ไม่โดน เกอร์เกอร์เกอร์ ระยะไกล ระยะไกลก็ต้องโดนสิครับระยะไกลก็โดนได้ กระโดดใส่ ทำไมผมกด A แล้วมันไม่กระโดดไปวะ แปลงร่างเหรอเปลี่ยนร่างเหรอ เปลี่ยนร่างเหรอครับ เปลี่ยนร่างเหรอครับไปกำลังเสริม กำลังเสริม โดนกำลังเสริมไม่ดีท่าไม้ตาย โบ๊ะเฮ้ยท่าไม้ตายไม่โดนอีกแล้วครับ จับ แล้วก็ลุมเตะ นี่ไงเป็นยังไงล่ะ ลูกบอลมันเอาลูกบอลมาใช้ได้ไหม โอ้ย ลูกบอลไม่ค่อยได้ใช้เลย นี่ไงโดนลูกบอล <laughs> ลูกบอลรวมเป็นหนึ่ง ลูกบอลรวมเป็นหนึ่ง นี่เนี่ยไม่รวมแล้ว โอ้ยขอกำลังเสริม กำลังเสริม นารูโตะตอนเด็กมาเสริมหน่อย ฮึซึบ ใจเย็นโอ้โหโดนจับทุ่ม ไอโอบุโตะล่าง10 หาง เอาลูกบอลเตะใส่ลูกบอลเตะใส่เอาเข้ามามา ไม่เข้าเหรอไม่เข้ามาเหรอ เดี๋ยวเข้าไปหาเอง เข้าไปหาเอง โอ้ยกำลังเสริมบ้างกำลังเสริมเราก็มีเอ ปับเลอะกลางอากาศ เฮ้ย ตีแน่ กลางอากาศกัน เอา นี่แน่กลางอากาศกลับมาเอา เสียดายปุ่มมันกดปุ่มจอยผมยังไม่ได้ซื้อใหม่ไงปุ่มมันเลยแบบว่า เตะบอลอัดเตะบอลอัดเข้ามาเข้ามา เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่มันแปลงร่าง เฮ้ยซุป มันโหดมันแปลงร่างแล้วมันโหดเออ ไม่ สามประสาน เอ้าหายไปไหนอะเอ้าโดนวิ นารูโตะสามประสานครับ แต่ก็ไม่มีร่างสามประสานให้เห็นนะ เป็นแบบท่าอันติออกมาซะงั้นอ่ะเพราะว่าเราเลือกดูนารูโตะ3คนไง มันเลยไม่มีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษเสียดาย เหมือนกับสู้กับนารูโตะในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โอ้โหโดนเคาน์เตอร์ผมไม่อยากจะกดเคาน์เตอร์อ่ะบางที เสียง bug ผมเคยกดเคาน์เตอร์แล้วเสียงก็จะ bug คือ เลยไม่ค่อยอยากจะใช้
食いに行くってばよ。
เยี่ยมครับคอแหบคอแห้งเนี่ยเล่นนารูโตะ เวลาผมเล่นต้องเล่นวันละครั้งไง แหกปากอยู่คนเดียวนะครับ <laughs> บางคนก็ชอบนะชอบให้ฟังผมพูดนู่นพูดนี่นะบางคนก็ไม่ชอบผมรำคาญ <laughs> คนดูคลิปผมโอ๊ยรำคาญพี่พูดอะไรเยอะแยะ เฮ้ยมันเล่นมันก็ต้องอินกับบทหน่อยอินกับบทที่เราเล่นหน่อย <laughs> มานี่ขอกำลังเสริมขอกำลังเสริมมา มั่วไหมมั่วมาก เฮ้ยตื่นขึ้นมา จับ นี่แน่จับได้ก่อนครับ ผมจับได้ก่อนครับเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว กระสุนต้องจับต่อเนื่อง ช้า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 เฮ้ยมันเขาไม่มีไอ้นี่เนอะ เขาน่าจะทำ DLC ตัวละครในนี้มาเนี่ยตัวละครที่อยู่ใน อยู่ในซีรีส์ของนารูโตะชุดเนี้ย เนี่ยชุดเนี้ยเป็นชุดในซีรีส์นะ โอ้โหขอกำลังเสริม ขอกำลังเสริมหน่อย ช่วยข้าหน่อยเยี่ยมมากนารูโตะ กระโดดใส่ นี่แน่ ปั๊บ ว่าไง ฮึซึบ นี่ คาถาแยกเงาเฮ้ยเกือบโดนคาถาแยกเงา ฮึซึบ จับไม่โดน ไม่โดน หยุดหยุดหยุดรอก่อน รอก่อนจับ คาถาแยกเงาไม่สำเร็จ ต่อเนื่อง นารูโตะอุตส่าห์ส่งมาให้ ก็มันเล่นแต่นารูโตะนารูโตะส่งมาให้อีกแล้ว ก็ตะโกนใส่ นี่ล่วงลงมาก่อนไหม เฮ้ยช้าช้าช้า นี่ไงลาก่อน กระสุนกงจักรเรา เฮ้ย สู้กับมาดาระมันต้องสู้กับร่างนี้ ปั๊บ ปั๊บ เนี่ยปุ่มเอะหยุดหยุดไม่ โดนเถาวัลย์โดน อุกกาบาต เรียบร้อย โกงไปแล้วอุกกาบาตอะไรเรา ท่าอะไรของมันวะ ขอแรงสนับสนุนหน่อย เฮ้ยชอบโอ้โหเกอร์ ตีแน่ กระโดดใส่ปั๊บ นี่แน่ ว่าไง เอาไปยืนชาร์จอยู่ได้ มาอีกแล้ว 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 กระโดดใส่ โบ๊ะบะโบ๊ะบะ เอ้ย counter attack ฆ่าซะงั้น ถ้าไม้ตายไม่ได้เว้ยขอแรงสนับสนุนหน่อย บึ้ม จับชาร์จชาร์จก่อนชาร์จก่อน ระเบิดปิงปอง กับขากระสุนกงจักรต่อเนื่องเยี่ยม ได้ไหม ได้ครับลาก่อนมาดาระ ข้าชนะแล้ว ตายเลยไปเนี่ย ว่าจะแปลงร่างโชว์อีกสักทีนึง ไม่ตายไว้เหลืออีกหน่อย แปลงร่างโชว์อีกสักทีนึง Naruto 3 คนแปลงร่าง ป้องกันป้องกัน เอาโดนจนได้ไม่นะไม่ตายนะ เฮ้ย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  ไม่โดนหรอกเอาไป <laughs> ชนะ เอาเราไปกินราเมงกันเถอะทุกคนดูจบแล้ว ทุกคนต้องไปกินราเมงนะไปหากินกัน เคลียร์อีเวนต์ระดับโจนินสำเร็จแล้วไปกินราเมงกันได้ <laughs> ผมขอตัดจบแบบการ์ตูนไทยกันนะครับทุกคนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ